คนที่เกิดราศีกุมค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบให้ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ ห้าถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ เก้าดาบค่ะ ใบที่สามค่ะ The Sun ค่ะ ใบที่สี่ค่ะ Judgment ค่ะ ใบที่ห้าค่ะ ไพ่จักรพรรดิค่ะ คนที่เกิด ในราศีกุมนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะเข้าของรักพังเสียหายสูญหายในช่วงเวลานี้นะคะ หรือสูญเสียของรักในช่วงเวลานี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาโรคเกี่ยวกับทางตาหรือโรคเกี่ยวกับไมเกรน ปวดศีรษะนะคะ หรือนอนไม่หลับได้ในช่วงเวลานี้นะคะ การทำงานของคุณนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ งานที่คุณทำอยู่นะคะ หรือว่าได้มานะคะ จะ ประสบความสำเร็จ ตามที่คุณหวังนะคะ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ บางอย่างที่คุณหมกเม็ดไว้นะคะ ถ้า คุณทำพลาดนะคะ มันก็จะเปิดเผยออกมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คุณได้ไพ่จักรพรรดินะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าสิ่งใดที่คุณทำเองนะคะ หรือตั้งใจทำนะคะ ด้วยตัวของคุณเองเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ หรือ หมายถึงองค์รัชกาลที่ห้านะคะ ใครที่นับถือนะคะ ก็ลองไปกราบไหว้ดูนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะคะ ลองขอท่านดูนะคะ ท่านจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้นะคะ บางคนนะคะ อาจมีการขอท่านไว้อยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปแก้กันนะคะ ขอแนะนำเคล็ดลับให้คนราศีกุมนิดนึงนะคะ ให้ลองบริจาคเกี่ยวกับผู้พิการทางสายตานะคะ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของการ ทำบุญห้องน้ำนะคะ เพื่อที่จะช่วย แก้ไขปัญหาช่วยปัดเป่าปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ให้กับ ตัวเองไปนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีกุมทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วย